โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Nawat Gaming แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสู้บอสทั้ง 5 ตัวใน Add-on Mowzie Mob กันนะครับ ก็ สำหรับ Add-on Mowzie Mob เนี่ยก็จะเป็น Add-on ที่มันเพิ่มบอสมาแบบ5ประมาณสัก 5 ตัวเลยนะก็เรามาเริ่มลองสู้กับตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกจะมีชื่อว่า The Forest นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสู้ตัวแรกกันเลยดีกว่านี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย มา ก็ถือว่าบอสตัวนี้ทีเดียวตายเลยนะ เพราะว่าบอสตัวนี้มันเป็นแค่เพียง mini boss เท่านั้นนะ เหมือนจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก โอเคครับเราสำหรับบอสตัวแรกนี้ก็จบไปนะ ก็เราทุบกล่องทิ้งเลยนะเพราะมันจบไปแล้ว ต่อไปบอสตัวที่สองก็จะเป็น The Forest What Not เนาะ ก็สำหรับบอสตัวนี้จะมีสิ่งพิเศษหน่อยนะ นี่มาแล้วฮะสำหรับบอสตัวนี้ มาบอสตัวนี้เราจะฟันไม่เข้า ร้อยมันใช้ท่าปักพื้นแล้วเราใช้จังหวะนี้ตีมันด้านหลังนะ ตีมันตรงเป็นจุดสีดำ โอ้ไม่ดูฮะ รู้เลยมันโหดแค่ไหน ดูสิครับโหดมากเลยนะ แอปเปิลทองต้องโดบแล้วทีนี้ มันใช้ท่านี้แล้ว เราตีได้ทีเดียวแต่นั้นมันจะตีไม่เข้าอีกเลยนะ มันจะใช้ท่าอะไรทีนี้ เราต้องให้มันโจมตีเราบ่อยมากนะ โอ้โหดูท่าเมื่อกี้มันตีสลามตายเลยนะ โอ้โห โอ้มันใช้ท่านี้อีกแล้ว โอเคครับในที่สุดบอสตัวนี้ก็ตายสักทีนะ ต่อไปเรามาดูบอสตัวที่3กันเลยดีกว่านะก็คือ บอสบาราโกะ The Sun Shell นะ ก็สำหรับบอสตัวนี้มันเหมือนจะเป็นบาราโกะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูฝีมือเลยดีกว่า มันก็จะคอยเสกเลเซอร์ดวงอาทิตย์มาโจมตีเรานะ แล้วมันจะเสก summon ลูกน้องมาด้วย โอเคครับสำหรับบอสตัวนี้พลังถือว่ามหาศาลโอ้โหมันสามารถรีเลือดได้ด้วยนะ สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยผมลืมบอกไปอีกอย่างก็คือมันดาบมันไม่สามารถทำอะไรได้ต้องใช้ธนูเท่านั้นนะโอเคบอสตัวที่3ก็จบไปแล้วนะต่อไปก็เรามาดูที่บอสตัวที่4กันเลยนะนั่นก็คือฟอสมอนั่นเองซึ่งแต่ละตัวมันก็จะ drop item เป็นของตัวเองนะแต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้โฟกัสที่ item เรามาโฟกัสที่บอสนะ ก็ต่อไปจะเป็นบอสตัวที่4ฟรอสมอนะ นี่ มันจะมีไอ้พลังหิมะอยู่ที่มือนะถ้าเราแอบย่องไปหยิบทันเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้พลังได้นะแต่อันนี้ผมหยิบไม่ทันมันก็เลยใช้พลังได้ถ้าใครหยิบทันก็โชคดีไปมันจะใช้พลังไม่ได้ ดู ซึ่ง มันไม่สามารถไอตัวนี้เนี่ยเราต้องสู้ระยะประชิดอย่างเดียวครับเราไม่สามารถใช้ดาบมันสู้ได้นะ แล้วก็ดูท่าเมื่อกี้สิครับมันจะแช่แข็งเรานะแช่แข็งเราไอเราไม่สามารถเดินไปไหนได้แล้วมันจะใช้จังหวะนี้ในการโจมตีนะ พอ stage นี้มันจะกลายเป็นแบบท่ายืนหน่อยๆนะ และนี่มันจะเป็นร่างท่ายืนซึ่งไอ้ร่างท่ายืนเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะคือถ้าเราโดนมันทุบทีเดียวตายเลยฮะ ในที่สุดบอสตัวที่4ก็ตายแล้วนะครับ ใน ผมขอย้ำชื่อ add-on อีกทีนะ add-on นี้มีชื่อว่า Mowzie Mob นะต่อไปบอสตัวสุดท้ายก็คือนากานะ ไอ้สลาม ผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมว่าบอสมันไม่น่าโหดหรอกแต่สลามมันโหดยิ่งกว่าประเด็นนั้น ประเด็นคือสลามมันน่าจะโหดยิ่งกว่าบอสอีกนะ มาบอสตัวสุดท้ายแล้วบอสตัวนี้น่าจะโหดที่สุดเพราะมันหลบกระสุนได้ทุกอย่างตั้งแต่ไปหาข้อมูลมา ดู โอเคครับสำหรับบอสตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันวิ่งมันบินเร็วมากนะ มันเลือดน้อยแต่มันโคตรเก่งเลย ไม่ได้การแล้วแบบผมว่ามันต้องสักหน่อยแล้วมันจะโหดมันโหดได้สักขนาดนี้ในโหมด Survival น่าจะไม่รอดนะ มันบินสูงมากด้วยนะประเด็น มา ตอนนี้มันบินเร็วมากจนผมมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ในที่สุดบอสตัวนี้ก็ตายนะ เลือดมันน้อยแต่ว่า เลือดมันน้อยนะแต่ว่ามันโคตรเร็วจนผมต้องเปลี่ยนไปโหมดสร้างสรรค์เลยฮะก็มันจะ drop อาวุธของมันเองซึ่งอาวุธเนี่ยผม ไม่รู้ว่าทำยังไงครับก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันเองนะเดี๋ยว ลิงก์ดาวน์โหลด Add-on Mowzie Mob เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะก็ไปโหลดเล่นกันได้นะโอเคและนี่ก็คือ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของการสู้บอสใน Add-on Mowzie Mob นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับ สนุกกันไหมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผม Nawat Gaming ด้วยนะครับ และก็สำหรับลิงก์ Add-on เนี่ยถ้าอยากดาวน์โหลดไปเล่นเนี่ยก็สามารถกดโหลดได้ที่ คอมเมนต์ปักหมุดนะ ผมจะทิ้งลิงก์ Add-on ให้ดาวน์โหลดเล่นกันในคอมเมนต์ปักหมุดนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้ โชคดีกันนะครับ